V R GADGETSTER Yamaha QBIX
日本語まだですนี่คืออย่างเดียวที่ผมพูดได้ภาษาญี่ปุ่นของผมแปลว่ายังไม่เก่งญี่ปุ่น
อยากไปร่วมเฟรมด้วยอ่ะ
อุ้ยตกใจ
ได้ค่ะ
เพื่อนๆเยอะฮะซึมซับเยอะ
เป็นโปรเจกต์ วี อาร์ Yamaha ที่จะมาถ่ายไลฟ์สไตล์ของน้องๆ หก คนที่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ที่ฮาราจูกุครับ
ถืออย่างเงี้ยเห็นหมด ความสูงระดับเนี้ย
โอเค
เราไม่ได้ถ่ายทำแบบธรรมดาครับผมคือเราถ่ายด้วยการใช้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับผม
ไปครับผม
อุปกรณ์ถ่ายทำ วี อาร์ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ซึ่งประกอบด้วยกล้อง GoPro ห้า ทั้งหมด แปด ตัว
อันนี้คืออันนี้อันนี้คือตัวกลาง
หนัก
ลองแต่ว่าตอนนี้อากาศอากาศ
พรุ่งนี้นะครับเราต้องถ่ายตอนเล่นสกีด้วยกันถือ GoPro หนักครับที่มี rig ก็ติด GoPro ทั้งหมดแปดตัวนะครับกล้ามขึ้นอ่ะบอก พาร์กินสันไหมนะ
แล้วก็ชะโงกเล่นได้แล้วออกมา สนุกสนุกไปเล่นกับกล้องได้นะอย่าอยู่ห่างกล้องเกินไปนะ มันกล้องมาสามร้อยหกสิบครับเดี๋ยวมันจะเห็นพวกเราครับ คนดูไม่ได้อยากเห็นพวกเราคนดูอยากเห็นนักแสดงกับวิวที่สวยครับ Action
มันเหนื่อยมากครับ มันหนาว
หน้าทุกคนต้องมันเลยแบบต้องแบบเพ่งเพ่งคนเพ่งกล้องแบบมันๆนึงคือให้คนดูมันสนุกอะ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับนั่นก็คือกัปตัน สองสาม
ขึ้นยาวเลยขึ้นสีแดงขึ้นอันที่พี่ยงถ่ายวิดีโอให้ดูตะเกียบ
วันนี้มีอะไรคืบหน้าไหมครับ
เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เรารู้ว่าใครต้องแบกอะไรบ้าง
ใครต้องใช้กล้องถ่ายอะไรตอนไหน
ใช่ ซึ่งก็ไม่ได้มีใคร มีอยู่คนเดียวที่ต้องถือ
เดี๋ยวผมจำเอาเดี๋ยวเขาก็เขารู้หมดแล้วไงเราก็ไม่ต้องจำ
เฮ้ยอวัตมีอะไรบ้างวะ
อวัตจะเป็นคนจำทุกอย่างได้หมด
ใช่
ฝากทุกอย่างไว้ที่อวัตจำได้ทุก detail เลย
งั้นเดี๋ยวบอกผิดพรุ่งนี้จะได้โดนด่า
อ่ะถ้าถ้าถ้าสมมติว่าเราโดนด่าก็อวัตบอก
อวัตบอก
ไม่ยากแก้ยังไงดี
เหมือนมันจะหนาวแต่ยังไม่หนาว ร้อนกว่าเกาหลีนิดอุ่นกว่าเกาหลีนิดนึงครับตอนนี้ประมาณสามองศาครับผม ไม่ติดลบครับ
เพื่อนๆมีใครมาบ้าง
เพื่อนๆมีพี่เบสครับพี่เบสอายุ เอ่ออายุเยอะสุดพี่เบสเป็นผู้สูงวัยเป็นพี่เบสแล้วก็ลองมาคือพี่เจเจกับพี่ไมค์ครับผมอันนี้คือกำลังเป็นกลางวัยเนาะลองลงมาคือพี่อัด พี่อัดแล้วก็มีผมกับกัปตันเนี่ยอายุเท่ากันครับผม
เคยเล่นสกีมาก่อนครับ
เคยครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองครับ แต่ว่าครั้งที่แล้วเล่นที่ฮิโรโระ รอบนี้มาเล่นที่นิเซโกะ
ไม่เคยค่ะ ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ คุณเจเจว่าไงคะ
ครับ
นี่เป็นครั้งที่สามของผมครับ
จริงเหรอ
แปลว่าแปลว่าจะเก่ง
เก่งมากแล้ว
ไม่ไม่ไม่ พอพอหาตัวเองลงมาได้
และหลังจากนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้อง react กับทุกสิ่งทุกอย่าง
เอ้ยไม่ใช่พี่เบส ผู้สูงอายุ ยี่สิบสี่แล้ว
มีการให้ศีลให้พรก่อนเดินทางนะครับผม
พร้อมครับผม
ฝึกมากี่วันครับเนี่ย
วันเดียว
ฝั่งขวา จริงๆก็กดดันนิดนึงแต่พยายามจะไม่กดดันเพราะรู้สึกว่า คิดว่าเรามาเที่ยวไม่ได้มาทำงานเหมือนเรามาเล่นสกีแล้วถ่ายไปฝากเพื่อนจริงๆ
ทำไมถึงเลือกเล่นสโนว์บอร์ดครับ
เพราะว่าผมเล่นนี้ไม่เป็น ผมเลยคิดว่ามันน่าใช้เวลาฝึกซ้อมน้อยกว่าแต่เมื่อกี้ก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่ ล้มต้องล้มทั้งตัวครับอย่าเอาก้นลงเพราะตอนนี้ก้นช้ำน่าจะช้ำไปเรียบร้อยแล้ว
พร้อมครับ พร้อม
เป็นการถ่ายงานที่ดูตื่นเต้นแล้วก็ยากที่สุดแล้วแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าพอเราขึ้นไปเราจะเจอกับอะไรบ้างเพราะมันก็มีคนที่แบบเล่นปกติ
ถูกเราก็ต้องแบบระวัง
save คนอื่นด้วย
ฮัลโหล
รอบแรกฮะ อีกห้ารอบ
We gonna rock and I pop it like a bomb. With my friends, I'm on top.